ทำไมต้องมีข้าวหอมมะลิแท้100%ครับ มีข้าวหอมมะลิปลอมด้วยเหรอครับ
เล่าก่อนว่าข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขารับรองเนี่ยจะมี2สายพันธุ์ก็จะเป็นพันธุ์ข้าวดอกมะลิ 105 แล้วก็พันธุ์กข15 2พันธุ์นี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นข้าวไวแสน เป็นข้าวที่ปลูกในฤดูนาปีจุดเด่นของเขาก็คือมันจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีความนุ่มทานอร่อย เมล็ดจะมีความเรียวยาวนั่นเอง ทีนี้การที่เขาบอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิแท้ 100%เป็นการเพิ่มความมั่นใจอะว่าให้ผู้บริโภคว่าไม่มีข้าวชนิดอื่นปนมาแน่นอน บางทีอาจจะมีบางกระสอบหรือบางแบรนด์อาจจะมีผสมมา ซึ่งเขาอาจจะเอาข้าวหอมมะลิจากสายพันธุ์อื่นเนี่ยเอามาใส่ด้วยทำให้มันมีราคาที่ถูกลง ซึ่งผู้บริโภคก็จะได้ซื้อได้ง่ายขึ้น แต่ว่าก็ต้องแลกมากับว่ามันอาจจะไม่ได้หอมเท่าเดิมนะ อาจจะไม่ได้นุ่มเท่าเดิม ทีนี้วิธีการเลือกซื้อเราก็สังเกตดีๆที่ฉลากส่วนใหญ่แล้วเขาจะเขียนไว้แหละว่าเป็นข้าวหอมมะลิผสม หรือว่าเป็นข้าวหอมมะลิแท้ 100% อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราต้องการแท้ 100% เราก็ดูว่าเขาเขียนว่าข้าวหอมมะลิแท้ 100% ไหมแล้วก็อีกเทคนิคนึงก็คือเขียนว่าเป็นข้าวหอมมะลิแท้ 100% และราคาแพงก็มั่นใจได้เลยว่าน่าจะเป็นข้าวแท้ๆเพราะว่าราคามันแพงแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆราคามันถูกพอราคาถูกแล้วเขียนว่าเป็นมะลิแท้ 100% เราอาจจะต้องเอะใจไว้นิดนึงว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าหรือยังไงตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการดูราคานั่นเองครับผม